สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขามค่ะนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณโสภาครับ คุณพัฒดลครับ
ครับประเมินยังไงดีครับหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญแล้วสัญญาณทองคำเริ่มกลับมามีน้ำหนักเป็นลบอีกแล้วนะครับตรงนี้ วาย แอล จี มองทิศทางบ่ายวันนี้ยังไงดีครับ
ครับ เนื่องจากราคาทองคำนะครับ ถูกกดดันจากสถานการณ์ในซีเรียที่คลี่คลายลงนะครับ ไปไปมาๆเนี่ยท่าทีของประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนลงนะครับ แล้วก็คอยตามไปทางสหประชาชาตินะครับ โดยรัสเซียเนี่ยมีการเสนอนะครับ ให้กับทางซีเรียเนี่ย มีการเปิดเผยในส่วนของอาวุธเคมีให้กับประชาคมระหว่างประเทศเนี่ย รับทราบว่ามีอาวุธเคมีไหมหรือถ้ามีเนี่ยเอามอบตัวออกมาซะ ดังนั้นเนี่ย ทางสหรัฐก็เลยเหมือนกับจะยินยอมนะครับว่าถ้ามีการมอบอาวุธเคมีออกมาจะไม่มีการทำสงครามเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของปัจจัยที่ตลาดจับตาดูในส่วนของวันพุธนี้ ในส่วนของสภาคองเกรสที่จะมีการลงมติกันก็สรุปว่าอาจจะยังไม่ลงนะครับ แล้วก็อาจจะเลื่อนออกไป ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ราคาทองคำมีการถูกขายแล้วก็กดดันให้ราคามีการย่อตัวลงมา ประกอบกับราคาน้ำมันก็มีการอ่อนตัวลงมาด้วยเช่นกันนะครับเลยส่งผลให้ทิศทางราคาทองคำเนี่ยวันนี้ราคาทองคำแท่งในประเทศเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาประมาณสองร้อยบาทต่อบาททองคำด้วยนะครับ
ค่ะถ้าย่อตัวลงมาแบบนี้พอที่จะใช้กลยุทธ์ short ไหวไหมคะ
เอ่อยังแนะนำครับว่าถ้าราคามีการดีดตัวหรือขยับขึ้นไปนะครับยังไม่สามารถผ่านโซนระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแนะนำให้เปิดสถานะ short position แต่แนะนำเป็นการลักษณะของ short เล่นสั้นนะครับเพราะว่าเมื่อราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยถ้าไปดูในส่วนของปัจจัยพื้นฐานทาง physical ในตัวทองคำทางจีนและก็อินเดียเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มมีการกระเตื้องขึ้นหรือดีขึ้นนะครับอย่างเช่นวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจในจีนนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประกาศออกมาค่อนข้างบวกแล้วก็แสดงถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจีนค่อนข้างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็มีการประกาศเป็นผลผลิตภาคอุตสาหกรรมยอดค้าปลีกแล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรตัวเลขเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ยออกมาดีหมดเลยนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังเป็นปัจจัยหนุนแล้วก็พยุงราคาทองคำไว้นะครับก็แนะนำนักลงทุนครับถ้าราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยใกล้โซนบริเวณแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะมีการเข้าไปสะสมทองคำเพิ่มเติมครับในโซนดังกล่าวครับ
ครับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับวันนี้ก็สดใสที่ทางเดียวกับตัวของ เซ็ต Index นะครับวันนี้ประเมินยังไงดีครับ
ตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับเนื่องจากตัวดัชนีเนี่ยมีการขยับขึ้นมาก็วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับประกอบกับการดีดตัวขึ้นถ้าเทียบจากวันก่อนหน้าเนี่ยเริ่มดีดตัวความแรงของราคานะครับหรือดัชนีเนี่ยเออขยับขึ้นได้ไม่ค่อยมากแล้วก็เริ่มมีการขายทำกำไรออกมา เอ่อเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ประกอบกับสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยยังมองในระยะสั้นเป็น sideway down นะครับ ยังแนะนำนักลงทุนนะครับ ถ้าตัวดัชนีมีการขยับขึ้น แถวแถวบริเวณ เก้าร้อยหกสิบแปด จุด เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุด ถ้าไม่ผ่านเปิด short position ได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวดัชนีเนี่ยมีการขึ้นแรงหรือปัจจัยหนุนเข้ามามากๆเนี่ยสามารถผ่านระดับ เก้าร้อยแปดสิบ จุดได้ คนที่ short เอาไว้ให้ stop loss ครับ
แล้วตอนนี้ใครที่ยังไม่มีพอที่จะเปิดลุ้น long position กับกับอีกประมาณสัก หกเจ็ด จุดไหวไหมคะ
เอ่อแนะนำว่าเอ่อแนะนำว่าให้เปิด short position ดีกว่าครับ เพราะว่าในส่วนของเอ่อเกรงว่าในส่วนของตัวดัชนีเนี่ยอาจจะขยับขึ้น แล้วก็ gap ในส่วนของการทำกำไรค่อนข้างน้อยนะครับ อาจจะไม่คุ้มกับเสี่ยง อาจจะรอให้ดัชนีขยับขึ้นไป หรือว่าถ้าเห็นเริ่มมีแรงขายเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ short position ตามลงมาจะดีกว่าครับ
ค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าสามวันที่ผ่านมานั้นเปิด gap ตลอดเลยนะคะ
ครับ ขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ภาพรวมในส่วนของทิศทางราคาทองคำนะคะ ช่วงนี้ดู ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยเขาชอบข่าวร้ายจะบอกว่าสหรัฐไม่ไม่ไม่รบกับซีเรีย
อืมครับผม
แล้วเขาดีใจก็ไม่น่าไม่ไม่อยากจะบอกแบบนั้นนะคะแต่ว่าพอมันเป็นนัยยะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยราคาทองคำเขาก็เลยปรับตัวย่อตัวลงมา
อืมครับผม
แต่ถ้าระดับที่เขาย่อตัวลงมานั้น คุณวรุษบอกว่าถ้าอยู่แถวๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เป็นแนวรับที่สามารถที่จะเปิด long position ขึ้นไปแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้ ถ้าขึ้นไปแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วจะเปิด short ลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะคะ
ครับก็ติดตามตัวค่าเงินบาทด้วยนะครับเมื่อกี้ลองดูกราฟวันนี้พี่จอยค่าเงินบาทประมาณตั้งแต่แปดโมงนะครับจนถึงเวลาปัจจุบันประมาณบ่ายสองนี่ก็มีการแข่งค่าขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับประมาณสิบห้าสตางค์ด้วยกันก็นักลงทุนที่ลงทุนในส่วนของ Gold Futures ก็ติดตามตัวค่าเงินบาทด้วยนะครับ
ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ คุณวรุษบอกว่ากระโดดขึ้นมา สาม วันแบบนี้แล้วเนี่ย ข้างบนก็ดูจะมี upside ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะคะ ถ้าขึ้นมาชนแถวแถวเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ่อ เก้าร้อยหกสิบแปด เก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยเปิด short position ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทะลุผ่านไปแถวๆเก้าร้อยแปดสิบ ตรงนั้นเป็นจุด stop loss ด้วยค่ะ